สวัสดีครับจากไร่ทองเมษวันนี้พามาดู แปลงที่ทดลองนะครับใช้เหง้าปลูกนะครับ โดยรวมงอกดีมากครับ แตกตาดีครับ เริ่มแตกตาแล้วครับ เสียดายครับเหง้า ปีนี้ทดลองครับไม่รู้ว่าจะได้ ผลผลิตเยอะไหมครับ โดยรวมครับ ข้างๆแปลง2 เดือนครับ ขอบคุณที่รับชมครับไว้คลิปหน้าจะอัปเดตให้ดูใหม่ครับ